การทำหน้าที่ กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นหัวหน้า เป็นต้นเป็นผู้นำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้ตัวเอง นำให้ คนสัตว์สิ่งของ เป็นชาวศิวิไลเป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลงรายละเอียด ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ให้ได้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ตลอดเวลา ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในตัวของ ทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน ของ กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งส่วนละเอียดที่สุด เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกๆธรรม ที่ถูกดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ส่วนหยาบ เป็นส่วนของธาตุ ทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียด ส่วนที่หยาบ ที่สุดของจักรวาล ที่เป็นจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นร่างกาย ของ คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นธาตุ หยาบธาตุละเอียด เป็นส่วนหยาบ ที่เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ เป็น ชีวิต เป็นยังอยู่ ที่ถูกกำกับบังคับควบคุม ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นส่วนละเอียด ของธาตุ ที่ประกอบ ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ กิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีมาก ในธาตุส่วนหยาบ ที่อยู่ด้านนอกแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางเข้าสู่ธาตุส่วนละเอียด ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ส่วนละเอียด ที่เป็นธาตุวิญญาณธาตุ ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุที่ละเอียด ขยาย ซ้อนธาตุส่วนหยาบ ธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กับธรรมทั้งหมด เดินทาง ไหลเวียน ตั้งแผนผังสำเร็จของตนเอง บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอยู่เป็นพื้นฐาน ดั้งเดิม ของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่มาก ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติ ได้ตลอดเวลา คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ตื่นจาก ส่วนละเอียด สู่ส่วนหยาบ ทำให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง จากส่วนละเอียด สู่ส่วนหยาบ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง จากส่วนละเอียด สู่ส่วนหยาบ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทาง เข้าหา กันและกัน ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากส่วนละเอียด ของร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทาง ไปสู่ส่วนหยาบของธาตุ ของร่างกายท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปสู่ส่วนหยาบ ของธาตุที่เป็นร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ที่เป็นธาตุส่วนหยาบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง เข้าสู่ ธาตุส่วนละเอียด เข้าสู่ แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการพึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกันของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทาง จากแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นธาตุส่วนละเอียด ไปสู่ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผ่านธาตุส่วนหยาบของร่างกายท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สู่ธาตุส่วน หยาบ ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางเข้าสู่ธาตุส่วนละเอียด เข้าสู่ แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทาง ไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์กลางร่วมกันณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเดินทางเชื่อมโยง ทุกส่วน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ในทุกเส้นทาง ทั้งธาตุส่วนละเอียด ทั้งธาตุส่วนหยาบ ที่ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลุดพ้น จากการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ที่มาจากแผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลส ได้อยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนให้เป็นการรุกของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา เส้นทางการหลุดพ้น จากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สามารถหลุดพ้น จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสของธรรมทั้งหมดทุกๆธรรม ที่เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้น ได้ตลอดเวลา มีเส้นทาง หลุดพ้น จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในทุกกรณีในทุกเหตุการณ์ ซึ่งเกิดจากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดการไหลเวียน ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของการ รุก ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อยู่ตลอดเวลา ในทุก ความเป็นไปของชีวิต เป็นยังอยู่ ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกบังคับควบคุมให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทุกๆธรรม ทำให้แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบอกเกิดให้เกิด เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยังสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ได้ สำเร็จอยู่ตลอดเวลา สร้าง ทาน ศีล สมาธิ สร้างทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่งมาจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายบังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับท่าน นำให้อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกันสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอด ที่สุดแห่งธรรมบารมีสาม ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรารับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้ปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่สร้างอันตรายให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกธรรมได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดไป